สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้จะมาดูความลับ ของคุณครูในโรงเรียนอนุบาลซากุระกัน ใครที่รู้อยู่แล้วก็ไม่ดราม่านะคะเพราะว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้แล้วก็มีมือใหม่หลายคนที่ยังไม่รู้ด้วย เราก็วาร์ปมาที่ cake shop แล้วก็บินมาที่โรงเรียนอนุบาลเลย เราเข้าไปหาคุณครูทั้งสองคนเลยนะครับ ใช่เราเข้าไปหา คุณครูผมแดงด้วยคุณครูผมแดงนะคนนี้ <laughs> แล้วก็กดคำสั่ง come with me กับเขาเลยนะแล้วก็คุณครูผมสีอะไรเนี่ย สีอะไรสีน้ำตาลอ่อนเหรอไม่แน่ใจนะคะ แล้วเราก็พาเขาออกมา จริงๆอ่ะไม่ต้องออกมาก็ได้นะ แล้วเราก็เวทไว้ เตรียมพบกับความลับได้เลยครับ ความลับก็คือ เราลองเปลี่ยนชุดให้เขาดู เปลี่ยนเป็นชุดแรงเจอร์นะครับ และนี่ก็คือความลับของคุณครูโรงเรียนอนุบาลนั่นเอง อีกคนหนึ่งจะเป็นไหมเราก็ไป ทำแบบเดียวกันเลยท้อกดรูปเสื้อผ้าครับ แล้วก็แรงเจอร์ มันก็เป็นเหมือนกันน่ะ ถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นชุดแรงเจอร์มันก็จะไม่มีทรงผมใช่ไหมแต่อันนี้มีทรงผมและนี่ก็คือความลับของครูโรงเรียนอนุบาลซากุระนั่นเองครับ วันนี้พี่ไม่รู้นะว่าจะได้ลงมนต์รักบ้านนาหรือเปล่าเพราะว่าจะไป บ้านญาตินะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ ลงคลิปหรือเปล่านะถ้าไม่ได้ลงยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืม support กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย